วันนี้เราแข่งเพิ่มน้ำหนักใน 24 ชั่วโมง มาดูกันว่าใครจะแพ้และใครจะชนะ My Mate Nate สวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับ ตอนนี้ผมชก10 Fight 10 เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมปล่อยตัวและเพิ่มน้ำหนักได้แล้วนะครับ ฉะนั้นคลิปวันนี้เราจะแข่งเพิ่มน้ำหนัก 24 ชั่วโมงเลยครับ ทั้งทีมกติกามันง่ายนะ ผมมีงบให้ทุกคนคนละ 2,000 บาท คุณอยากไปซื้ออะไรอยากกินอะไรก็กินได้หมด เราจะชั่งน้ำหนักนัดตอนนี้9โมงเช้า ไปกินไปกินไปกินพรุ่งนี้9โมงเช้าเราจะชั่งอีกใครเพิ่มน้ำหนักมากที่สุดคือผู้ชนะ นะไม่ได้แข่งเป็นทีมนี่คือแต่ละคนทีละคนคุณอยากไปกินแบบไหนคุณอยากเพิ่มน้ำหนักแบบไหนแบบโดยการกินนะเหมือนตอนการกินไม่ใช่ว่าเอาน้ำหนักมาใส่ในกางเกงแล้วมายืนไม่ใช่สิ่งแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง My Mate Nate เพราะเราใกล้จะถึง10 ล้าน subscribe สิ่งที่2เราต้องมาชั่งน้ำหนักทุกคนแล้วก็บันทึกเอาไว้แล้วก็ปล่อยทุกคนอยากกินอะไรก็ตามสบายเลยนะครับ
จัดไป
Let's go
46.1
46.1
96
96เป๊ะ
.0
91
91
75.9
ไม่ทั้งเลย เปลี่ยนก้าวมาใหม่ ฮะ
ขึ้นชก
ไม่ต้องห่วงยังไงพรุ่งนี้ก็ชนะอยู่แล้ว
มันคือธรรมชาติของนักมวยขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องโชว์กล้าม
ไม่อยากมีกล้ามไง
2 3 9 103.2
71.5
71.5แป๊บนิ่ง
754
75.4อันนั้นเท่ากับวันที่ผมชก 75.5 เลยนะ ใช่แต่ช่วงนี้ผมจะเพิ่มกล้ามแล้วนะหลังจากวันนี้เราต้องเพิ่มน้ำหนักก่อน
รวมทั้งหมดเท่าไหร่รวมทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งทีม8คนเราขาดลูกหมีก็ไม่ใช่ทั้งทีมเกือบทั้งทีม บวกน้ำหนักของเราเท่าไหร่ เท่าไหร่
683
โอเคถ้าอย่างนั้นตามกติกาคือเวลาเริ่มตอนนี้ใครจะเพิ่มแบบไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวผมเอาเงินมาให้ทุกคนคนละ 2,000 แล้วก็เราเริ่มเลย ผมจะกลับบ้านแล้วเริ่มกิน แล้วพอถึงบ้านผมจะอธิบายว่า วางแผนของผมที่จะชนะวันนี้คืออะไร เพราะว่ายังไงพวกเขาน้ำหนักโคตรเยอะ ยังไงผมแข่งกิน แค่กินอย่างเดียว สู้พวกเขาไม่ไหวหรอก คือผมกินเยอะไม่ได้ ฉะนั้นผมต้องชนะด้วยอันนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่า แต่ลองดู อ่ะถามจอนนี่ จอนนี่ จอนนี่คิดว่าเขาจะชนะไหม เอ้า ทำไมไม่มีความหวังในผมนะ ผมจะชนะไหม ชนะไหม โอ้โห ใช่แล้ว ผมชนะแน่นอน เอ้า เป็นแชมป์อยู่แล้ว
เที่ยงแรกของวันนะ คือผมคุยกับนาย จะมีนายนะแต่จูนไม่ยอมไป
ใช่ ใช่แล้วเพียวก็ไม่ไป
เราไอเพียวก็ไม่ไป มึงแพ้แน่มึงกาก
เออ กาก
นาย บอกนี้เราจะไปจัดรายการ
นี่ มันแค่มื้อเที่ยง
อ๋อไอ้เหี้ย
เราจะไปจัด
เหลือเวลาอีกตั้ง
สะสมเขาเรียกว่าสะสม
20 ชั่วโมง
สะสมไปแดกชาบูครับวันนี้
ชาบูครับชุดใหญ่
ใช่ ชุดใหญ่ไปเราไปสองคนก็ได้
เพราะเราอยากมีคนเคียงคู่
เออไปควงแขนไปกินชาบูเออ
ควงแขนไปกินชาบู
เอาอะไรแม่ร้อนตัวเป็นไรเนี่ยเออโอ้บ้า
ร้อนตัวร้อนตัวร้อนตัวเพียว
เดี๋ยวร้อนตัวเพียว
เพียวร้อนตัว
ร้อนหัว
ตอนนี้นะคะเป็น เวลาเที่ยงเป็นมื้อแรกที่เราจะต้องแข่งกัน ซึ่งตอนเนี้ยนึกไม่ออกว่าจะกินอะไร เพราะว่าปกติเป็นคนกินน้อยอยู่แล้ว แล้วก็เป็นมื้อแรกของวันนี้ด้วยก็เลยแบบเครียดอะไม่รู้จะกินอะไรก็ วางแผนไว้ว่าจะกินแม็กไปก่อนมื้อแรก เพราะว่ามันมีแป้งก็น่าจะอ้วนขึ้นด้วย แล้วก็อาจจะกินน้อยนิดนึง เพราะว่าเป็นมื้อแรกนะคะ เดี๋ยวมื้อต่อไปจะกินเยอะกว่านี้แน่นอนค่ะ
ก็คือวันเนี้ยแข่งเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับ แต่ผมนะครับ มีนัดต้องไปพบหมอนะครับ ต้องไปหาหมอ ก็ไม่รู้เลยว่า ถ้าไปพบหมอเนี่ยจะได้ยามากินหรือว่าแบบ จะทำอะไรที่แบบไม่สามารถกินเยอะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มาดูกันว่ามื้อนี้จะทำให้เราอ้วนขึ้นได้หรือเปล่า ตอนนี้ชั่งนี่คือ 90 เท่าไหร่วะ 96 กิโลกรัมนะฮะ หลังจากที่กินเสร็จเดี๋ยวเราจะกลับไปชั่งดูว่ามันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็คือมีวิธีสูตรที่ทำให้ห้ามผอมห้ามน้ำหนักลดก็คือตอนเช้าเราห้ามขี้ เรากินกินสะสมสะสมสะสมไว้เย็นพรุ่งนี้เช้า9 โมงเช้าเลย แต่แม่งทำไม่ได้ป่าวะ คือตื่นเช้ามามันก็ต้องขี้ตลอดแหละ
เขาออกไปกินชาบูกันหมดเลยนะฮะ ผมได้เงินมา 2,000 บาทเนี่ยแข่งกันทำน้ำหนักภายใน 24 ชั่วโมง พวกเขาก็เลยพากันไปกินชาบูหมดเลยนะครับ แต่ผมยังไม่ใช้เงินนะครับ เดี๋ยวผมไปกินข้าวตรงเนี้ย 40 บาทพอกินแค่กินปกติเลย กินเหมือนคนปกติเลย 2,000 บาทนี่เหมือนได้เงินมาฟรีๆอ่ะ คือแบบ เดี๋ยวเย็นนี้พาภรรยาไปหาซูชิบุฟเฟ่กินราคาแพงๆ หัวละพันไปเลย คือกินแบบกินดีๆ ไม่เน้นเยอะนะฮะ ผมมีวิธีเพิ่มน้ำหนักตอนก่อนชั่งน้ำหนักตอนเช้าเนี่ย บอกเลยว่าเด็ดมากแล้วเขาไปกินกันเนี่ยนะพอถึงเวลาลดความอ้วนนะก็ลดยากลดไม่ได้กินเข้าไปเยอะไงแต่วิธีผมเนี่ยไม่อ้วนด้วยน่าจะได้ผลดีด้วยนะฮะ
เป้าหมายหลักของเนทวันนี้ผมมี2อย่างนะครับสิ่งแรกคือ กินอาหารที่จะทำให้ผมไม่ขี้ ทำไมเพราะว่าจริงๆนะถ้าเรากินโคตรเยอะกินแบบเยอะที่สุดในโลก แต่ถ้าเราขี้มันออกก็มันไม่ช่วยเราเพิ่มน้ำหนัก ผมนึกถึงพีจีแรงนะครับเขาก็เคยบอกเราว่าทำไมไม่ได้เพิ่มน้ำหนักทำไมเขาไม่อ้วนเพราะเขาขี้มันออกหมดอันที่สองที่ผมคิดว่าผมแตกต่างจากทุกคนในทีมวันนี้คือผมจะกินเกลือ ผมจะกินเกลือ มากแบบมากๆไม่ใช่เกลือแบบไม่ใช่เกลือสด
กินโซเดียมคือกินอาหารที่มีโซเดียมเยอะมีความเค็มเพราะว่ามันจะได้ต้องการน้ำ
กินโซเดียมทำไม เพราะ ร่างกายของเราต้องการมีความสมดุลตลอดถ้าเรามีน้ำมากเกินไปมันจะเริ่มเก็บเกลือหรือโซเดียมถ้าเรามีโซเดียมมากเกินไปปุ๊บ ร่างกายมันจะต้องสะสมอาหารมันจะต้องเก็บอาหารในร่างกายเพื่อให้มันไม่มีโซเดียมมากเกินไปเพราะฉะนั้น เป้าหมายก็คือกินไม่ให้ขี้ออกแล้วจากนั้นกินอาหารที่มีเกลือเยอะเพื่อว่า ร่างกายมันจะสะสมน้ำน้ำมันกินง่ายน้ำมันหนักมันหนักกว่าอาหาร
เธอต้องไม่ฉี่ด้วยนะ
ฉี่ได้แต่แค่ต้องห้ามหยุดกินน้ำวันนี้น่าจะฉี่เยอะมากแต่ก็กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นเช้าเพื่อมีเวลาที่จะกินน้ำเยอะด้วยอันนั้นคือวางแผนของผมในคลิปนี้นะครับ
ให้เธอกินน้ำเยอะกินให้หมด
กินอันนี้ให้ได้อันนี้กี่กิโลโอ้
กินให้หมด
อันนี้น่าจะ5โลเลยนะ หรือคืนอันนั้นอีก
6 ลิตร
6ลิตรลิตรคือ1 โล
1 โล6โล
นี่ก็6โลเลยถ้าได้ถ้างั้นนี่ก็เป้าหมายของเน็ตกินอันนี้ให้ได้ ภายใน20ชั่วโมง
มีเฟรนช์ฟรายที่มันเป็น จัมโบ้ upsize มา แล้วก็ double cheese ไม่ใส่ผัก แล้วก็มี นักเก็ต แล้วก็เป๊ปซี่จัมโบ้เหมือนกัน มื้อนี้ก็เอาน้อยๆไปก่อน
โอเคทุกคนภารกิจเพิ่มน้ำหนักมาแล้วนะจ๊ะ <laughs> บุญตุงกีบอกเลยนี่คือข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดในชีวิตผมแล้วนะจริงๆ
นี่ครับพี่กอฟกุ้งมาแล้วเป็นไงเอาลงนี่ลงนี่ลงนี่
ตายแล้วไอ้นาย
อันนี้แค่อันนี้รู้ว่าเท่าไหร่นะผมสั่งไป8ใช่ไหมพี่กอฟ เพราะว่าผมจะลงแค่นี้เพราะว่าพี่ก๊อฟชอบกินแบบว่าลวก
กูไม่กินกุ้ง
ไม่กินอ่ะเอาไม่กินก็ลงหมดเลยตอนนี้
กุ้งกูไม่ค่อย กินเลย
ได้ ผมบอกว่าสายกุ้งสายกุ้งครับนี่ เป็นไง
นี่แหละนะครับ เหตุผลที่ผมกินเยอะไม่ได้ เมื่อกี้ผมกินแบบอิ่มอิ่ม แล้วอาหารมันต้องย่อย ผมง่วง ผมหลับประมาณครึ่งชั่วโมงเพิ่งตื่นมา ต้องกลับไปที่ออฟฟิศเราแพ้ไม่ได้ ต้องกินเกลือ ต้องมีน้ำในร่างกาย โอเคไป โอ้โหแค่ขยับท้องมันเต็ม โอเค
ก็คือตอนนี้นะครับ กินข้าวกินยาไปแล้วนะ แล้วแบบ โอ้โห แป้งกับน้ำตาลตอนนี้มันทำให้แบบ พอมันย่อยมันง่วงมากครับ ก็เลยวันนี้ต้อง ขอนอนพักก่อนแล้วกันนะครับผม
นี่พี่ก๊อฟ ตอนนี้แหละผมพามากินนี่แก้วโคตรยาวนี่อันนี้เลย โคตรอร่อยเอาจริงนี่อายพี่ก๊อฟจะเอาอะไรพี่ก๊อฟกินไหม
เอาชาไข่มุกเนี่ยเอาไซส์แก้วยาวเลยอันเนี้ยเอาอันเนี้ย
เอานี้เลยครับอันหนึ่งแล้ว
เราก็เข้าเซเว่นหน่อยหนึ่งนะฮะ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็ซื้อขนมดิต้องซื้อขนมไปกินไว้ เพราะว่าขนมเนี่ยมันแบบ ถ้ากินมื้อหนักเลยเนี่ย มันจะเพิ่มเลยก็จริง แต่มันก็จะออกเร็วใช่ไหมแต่ในเมื่อแบบถ้าเรากินจุกจิกจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ย ก่อนจะถึง9 โมงเช้าสบาย
อู้ หวานมากอู้ อ้วนแน่ๆเลย นี่ดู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  อ้วนแน่ๆอ้วนแน่ๆอ้วนแน่ๆอ้วนดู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 ที่เขาใหญ่กว่าน้าอีกดูดิ อ้วนแน่ๆบอกเลยอ้วนแน่ๆ
ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วนะครับ ผมนอนแบบพักแบบ เอาแรงเต็มๆนะครับ และเราจะออกไปหาอะไรกินกันนะครับผม
ผมมีขนมกินกลางวัน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกินจัด ขนมกลางวันก็คือเลสนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่ผมชอบมาก ถั่วเม็ดมะม่วง เพราะว่ามันเพิ่มเกลือมันเพราะว่า salted ก็เลยมันมีเกลือเยอะ ผมจะได้กินไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆ และ กินน้ำไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหเอาจริงๆนะ ตอนแรกในหัวผมนึกว่าคลิปนี้มันจะง่าย สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือกินอย่างเดียวแค่นั้นก็พอ แต่พอเริ่มกินเยอะ มันท้องมันเต็ม ร่างกายมันอะไรมันอืดแบบรู้สึกเหนื่อยมันแบบ อันนี้ยากกว่าที่คิดแบบมาก ๆเลยนะ ยากมาก แล้วยิ่งที่เห็นพวกเขากิน เอ็มกิน เอ็มสั่งมาเยอะมันแบบ โอ้โห ถ้าผมไม่ได้จัดเต็มที่ผมก็แพ้ <sighs>
วันนี้ 2,000 บาทที่ได้มานะครับเดี๋ยวผมก็จะเนี่ยพาพี่แหม่มภรรยานะฮะไปหาอะไรกินกันแบบกินปกติกินธรรมดาเดี๋ยวเรามาตอนนี้เราอยู่กันที่เมกะบางนาเดี๋ยวเราก็มาดูเดินหาอะไรกินกันกันนุ่งกันนิ่งสองคนนะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> เอา 2,000 มาเนี่ยให้เมียได้กินด้วยโอเคไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ตามความคิดผมนะเราต้องหากินอะไรที่มันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นแบบเนื้อที่มันย่อยยากๆนะครับผม เราต้องดูเลยว่า เนื้อพวกนั้นน่ะมันก็จะย่อยยากใช่ไหมไม่กินแป้งไม่กินผักกินแต่เนื้ออย่างเดียวที่มันย่อยยากแล้วมันก็จะหนัก มีน้ำหนักนะครับ แล้วต้องเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยนะจ๊ะ
ผมบอกตรงเลยว่าผมไม่มีอาการหิวเลย แย่มากคือแล้วจะแข่งชนะกับเขาไหมเนี่ย ผมก็เลยไปหาข้อมูลใน Google นะบอกว่าเขาบอกว่าให้แบบว่าร่างกายเราแบบว่า มีการพักผ่อนแบบสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะโดยวิธีหนึ่งที่จะทำอาจจะให้เราหิวได้ก็คือการนวดนะครับผม ผมก็เลยก่อนกลับบ้านผมก็เลยมาแวะนวดที่ร้านนวดนะครับผม ลองนวดสัก1 ชั่วโมงแล้วมาลองดูกันว่านวดเสร็จแล้วจะหิวไหมนะ
โอเคทุกคนแต่ตอนนี้ พี่มาถึงนี่แล้วนี่เห็นไหมเห็นป้ายตรงนั้นไหมเห็นป้ายไหมครับ ปิ้งย่างเกาหลีนะผม <laughs> เคล็ดลับในการเพิ่มน้ำหนักก็คือหมูย่างครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปกินหมูย่างดีกว่า
ผมกินน้ำเยอะมาก ผมรู้สึกอิ่มทั้งวัน ก็เลยไม่ได้กินข้าวเที่ยง และตอนนี้มันเย็นและผมยังอิ่ม แต่ผมรู้ถ้าผมอยากชนะยังไงผมต้องกินฉะนั้นผมไปซื้อหมูสะเต๊ะ แล้วก็ผมจะกินอันนี้ต่อเพื่อช่วยให้ผมไม่ขี้ ก็คือกินขนมปังนี่แหละนะครับแล้วถ้าไหว ผมจะลองกิน dessert แบบไอศครีมแต่ว่า เอาให้สุดคืนนี้และพรุ่งนี้เช้าเราต้องอัดให้สุดเลยนะครับและผมเชื่อว่าทุกคนเหมือนกันจะอัดตอนเช้า รอดูแล้วกัน
ตอนนี้ผมอยู่เยาวราชแล้วนะฮะก็ ร้านแรกที่มากินคือหมูกระทะ
นะคะเป็นมื้อที่2ของจูนก็คือเป็นมื้อเย็นวันนี้มากินชาบูที่เป็นบุฟเฟ่ต์อันนี้เดี๋ยว เห็นพี่ก๊อฟกับนายอ่ะไปกินชาบูมาเมื่อตอนเที่ยงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมื้อเย็นเนี่ยจะกินชาบูเป็นบุฟเฟ่ต์มันต้องอ้วนขึ้นแน่นอน
ถ้าเกิดว่าบางคนนะเขาบอกว่า ไปกิน แบบนั้นไปกินแบบนี้เทคนิคแต่ละคนที่การกินนะมันไม่เหมือนกัน แต่เทคนิคการกินของเราคือถ้าจะกินได้เยอะนะครับต้องมากินกับเมีย ต้องพาเมียมากิน
ดีมาก
มันถึงจะกินได้เยอะ
ผมกัดลิ้น
โอเคครับผมเรียบร้อยสำหรับการนวด เอ้ย แสดงว่ามีเคล็ดลับใน Google มันใช้ได้จริงๆนะนวดไป1ชั่วโมงแล้วตอนนี้หลังจากที่ไม่รู้สึกหิวเลยตอนนี้เริ่มรู้สึกหิวแล้วต้องหาอะไรกินแล้วศึกครั้งนี้ต้องแพ้ไม่ได้ ต้องชนะยังไงก็ ตอนนี้ก็สบายตัวร่างกายพร้อมที่จะเอาอาหารเข้าตัวแล้วเดี๋ยวยังไงผมไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าครับผมไปเดี๋ยวรอดู
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่ม 40นะครับนี่ครับผมได้สั่ง เป็ดมากินครับเป็ดกับหมูกรอบนะครับของอะไรวะ ของ MK นะครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็ข้าวเปล่า1กล่องนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มมีอะไรวันนี้ก็มื้อเย็นก็ประมาณนี้ครับกินไม่ค่อยเยอะเพราะเรากินชาบูตอนเที่ยงไปเยอะแล้วเดี๋ยวรอดูมื้อเช้าครับว่าผมจะสั่งอะไรมากินเพราะมันต้องชั่งน้ำหนักตอนเช้าด้วยตอนเช้าผมก็จะอัดแต่ตอนเย็นนี่ก็เอาแค่เป็ดกับหมูกรอบพอครับนี่ครับเดี๋ยวจะลองดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า
อิ่มแบบอิ่มมากแต่ผมจะพยายามสู้ Swensen's นะครับ <laughs> ผมอิ่มมาก แต่ผมจะกินไปเรื่อยๆและดูหนังเพื่อไม่คิดถึงความอิ่มก็เลยจะมีหนังมาให้ผมคิดถึงอะไรอื่นแทน Let's go Woo!
โอ้หลังจากที่เดินไปเดินมา 2-3 รอบก็ไม่มีอะไรที่แบบมันถูกปากแล้วอ่ะ ก็คือหมดแล้ววันนี้หมดเดี๋ยวกลับบ้านไปน่าจะไปซัด โยเกิร์ตอีก2ถ้วย แล้วก็นอนแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะฮะ บอกสูตรนิดนึงถ้าอยากเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมเราต้องกินน้ำเยอะๆแต่พรุ่งนี้น้ำเปล่าล้วนเลย ก่อน9 โมงจะตื่นมากินน้ำซื้อน้ำไปที่ออฟฟิศอะไรพี่อะไรเนี่ย ตื่นน้ำอะไรอะ ทางนี้ครับ Sorry. แล้วจะไปกินน้ำเปล่าที่ออฟฟิศ5 ขวด เยอะไป 3 ขวด 3 ลิตร เพิ่ม 3 ลิตรมันก็สุดยอดแล้วไม่รู้ว่าจะอ้วกก่อนหรือเปล่าโอเคงั้นคืนนี้ก็น่าจะพอเท่านี้ก่อน ไม่ไหวแล้ว
อ่ะครับตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับผม ผมมีความคิดอย่างนี้เว้ยคือระหว่างที่ขี่รถกลับบ้านอ่ะคือผมเจอร้านอาหารอะไรที่มันน่ากินแบบเยอะมากนะดูน่ากินเยอะมากแต่ว่าด้วยส่วนตัวผมเป็นคนกินน้อยนะแต่มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมจะกินเยอะนั่นก็คืออาหารที่ ภรรยาผมทำหรืออาหารที่ผมทำเองผมก็เลยมีความคิดว่าเอาวะ ไหนๆกันไหนๆแล้วแวะตลาดซื้อสิ่งที่เราชอบมากที่สุดแล้วเรามาทำเองดีกว่าและเมนูที่ผมจะทำนะครับก็คือปลาหมึกชุบแป้งทอดนั่นเองนะครับผม
กลับมาจากร้านชาบูแล้ว แล้วก็ มีแผนสำรองคือคืนนี้น่าจะนอนดึกก็เลยซื้อขนมมาเพื่อเพิ่มความอ้วน สู้เต็มที่เพื่อการเพิ่มน้ำหนักในครั้งนี้นะคะ
ผมคิดว่า มันเป็นไปได้ตามทฤษฎีสูง ที่ผมจะ อ้วกแตกคืนนี้ เพราะว่าผมกินอันนี้ให้หมด อันนี้เหลืออีกนิดเดียวเอง แล้วก็อีกสักพักก็มันจะหมดเหมือนกัน <sighs> ครั้งเดียวในชีวิตเนาะ <laughs> ผมกินมากเกินไปผมจะอ้วก ครั้งเดียวในชีวิตพูดเหมือนว่าผมขึ้นโชกอีกแล้ว มันไม่ใช่ <sighs> ไม่รู้ผมจะนอนหลับหรืออะไร รู้แค่ว่าพรุ่งนี้ปวดท้องแน่
ระหว่างที่เรารอกระทะมันร้อนนะครับแป้งพร้อมปลาหมึกพร้อมแล้วเดี๋ยวลองโทรหา เพื่อนๆดูดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะลองโทรหา นาย สวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่
เอ้ยทำไมมืดอย่างนั้นน่ะ
นอนนอน
เฮ้ยรีบนอนไปไหนกินข้าวเย็นยัง
คืนนี้ตื่นแต่เช้ารีบไปกิน
เอ้ยดีดีดีดูนายครับผมนี่
ครับ
อ่ะไม่กวนไม่กวนไม่กวนก็ได้ไม่กวนก็ได้
ทำอะไรทำอะไรนายโทรมาทำไม
ไม่กวน พี่ทำอาหารกินเองเพื่อจะได้กินได้เยอะๆเว้ย
ทำอะไรกินทำอะไรกิน
ไม่บอกไม่บอกรอดูโอ้ยไม่คุยกับนายแล้วเบื่อ คนต่อไปคนต่อไปเราไปคุยกับ บอสเลยดีกว่าไม่รู้จะรับปะนะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ เอ๊ะ My Mate Nate ยังไม่นอนนะทุกคนดู กินเป็นยังไงบ้าง
ก็กินไปเรื่อย
เอ้ยแพ้แน่คุณแพ้แน่ครั้งเนี้ย
ๆคุณสู้ผมมาได้นะเว้ย
รอดูเลยรอดูเลยเอ้ย
สู้ไม่ได้หรอก
ไม่กวนเนทดีกว่าให้เนทพักผ่อนแล้วน้ำมันกำลังร้อนเลยต้องทำแล้วต้องทำแล้วบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แพ้
โอเคทุกคนตอนนี้คืออิ่มมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีไอติมเต็มมานะ เดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรเข้าบ้านอีกทีหนึ่ง ก่อนนอนกินอีกทีหนึ่ง เมื่อคืนมันรู้ไป ไปครับทุกคน
โอ้ บอกเลยงานนี้ไม่มีแพ้แน่นอน
อรุณสวัสดิ์ทุกคน แผนของเรามันสำเร็จครึ่งหนึ่ง ครึ่งแรกที่ผมกิน ขนมปังที่ผมกินอาหารหนักๆเพื่อทำให้ตัวเองไม่ขี้ สำเร็จนะครับ แต่ว่า เมื่อคืนผมตดไม่หยุดเลย คือแบบผมว่านะจากตอนที่ผมนอนบนเตียงจนถึงเช้าน่าจะตดแบบ100 กว่าครั้งคือแบบ ตดต่อเนื่องไม่หยุดเลย แต่ ไม่ได้ขี้
เช้าแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องไปทำงานแต่ว่า มันรู้สึกแบบแน่นๆคือผมยังรู้สึกอิ่มอยู่เลยแล้วตอนเช้าก็คือเอาจริงตอนเช้าเราควรกินอีกสักหนึ่งมื้อนะครับเพราะว่า อย่างแรกคือมันคือข้าวเช้าแล้วอ่ะถ้าเรากินปุ๊บเนี่ยแล้วเราไปชั่งเนี่ยมันเราได้เปรียบกว่าคนอื่นครับแต่คือตอนนี้ผมยังรู้สึกอิ่มอยู่เลย ไปเดี๋ยวไปทำงานก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวดูว่าอาจจะกินอะไรเบาๆเราก็น่าจะไปชั่งแล้วล่ะเพราะว่า ให้กินอีกคงจะไม่ไหวแล้วครับ
ตอนนี้ครับผมก็ตื่นนอนแล้วผมก็ขับรถมาที่ตลาดนะครับเพื่อมาหากินอะไรเพิ่มครับดูครับนี่ครับตลาดนะครับเดี๋ยวไปดูว่าผมจะกินอะไรครับผม
ผม ปวด ขี้มาก ต้องอดทนแบบผมจะจับตูดแล้วแบบ ฮึบ ฮึบ
ผมมีภรรยาทำข้าวให้กิน เบคอน ทอดกับเนย นี่ ไม่อ้วนให้มันรู้ไปดิใช่ไหม ไม่อ้วนให้มันรู้ไปชัยชนะต้องเป็นของเราแน่นอนครับผม
ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับเข้างานแล้วนะครับทุกคนก็มาแล้วเอ็มมาแล้วเราต้องมาโหลดเข้าไปก่อนตามแผนของเรา
1 นาทีสุดท้ายนะทุกคน9 โมงเป๊ะห้ามกินต่อนะ ดูฟังนี้ดูบอยดูบอยดูบอยไปกินอีก
9 โมงแล้ว
นะ
9 โมงแล้ว9 โมงแล้ว
เพราะว่านาฬิกาปลุก
9 โมงแล้ว
มาห้ามกินต่อ
ห้ามกินต่อนะ
โอเค ทุกคนมาแล้วเราจะเริ่มชั่งน้ำหนัก โอเค เราเริ่มจากคนที่ลดน้อยที่สุด อันนั้นคือจุน ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลง เท่าเดิม
สิ่งที่ชอบ
โอเค คนที่7เพิ่มน้ำหนัก จุด3ขีด3ขีดก็คือเพียว
ไปทำไมไกล
ต่อไป มีเสมอ2คน คนละนี้เพิ่มคนละ1โลนั่นคือเอ็มกับชาร์ป
โอ้ ไอเอ็มมันจุดตันแล้วไงมันจุดตันขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้
แทบตายขึ้นให้โลเดียว
โอเค ต่อไปมีเสมอ
เฮ้ยเสมอพี่เหรอ
มีเสมอ2คน2คนนี้เพิ่มคนละ 2.1 กิโล อันนั้นคือนายกับกอล์ฟ
เอาเลย
เหลือแค่เด็กกับบอย โอเค
ผู้ชนะคือ
ผู้ชนะเพิ่มน้ำหนักทั้งหมด 3.3 โล ในหนึ่งวัน
เยอะมาก
แล้วผู้ชนะคือ My Mate Nate บอยเพิ่ม 2.4 โล ก็คือนี่ก็เลขตรงนี้เลยนะครับ บอกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานชนะผมให้ได้ ชนะผมให้ได้
อย่างน้อยเราก็ได้กินอะไรเยอะๆวะ
โอเคไปขี้กัน
ต่อไปใช่ไหมอีก24ชั่วโมงตั้งแต่ตอนนี้ถึงตรงนี้ลดน้ำหนัก
ไม่หรอกเฮ้ยแต่อาจถามในหัวผมตอนแรกนึกว่ามันจะง่ายมากแต่พอเริ่มกินมันเริ่มไม่ง่าย
ใช่
ทุกคนกินยังไง
ใช่
โอเคพอแล้วตอนนี้ทุกคนผมมั่นใจว่าต้องไปขี้แตกแล้วถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และเราเจอกันกับคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ เรามาดูว่าทุกคนขี้กับฉี่เสร็จแล้วมาดูว่าใครโหลดมากที่สุดจากที่เดียวเนาะ
กินเยอะไอเด็กกินน้ำเยอะกินน้ำเยอะ
อู้
77.8
ลดโลหนึ่งอะ
ลดโลหนึ่งด้วย
ขี้ออกไปโลนึง
ขี้ออกไปโลหนึ่งด้วย
ผมอะ ผมไม่น่าถึงโล เพราะผมเป็น
ยอด
ข้าวเยอะ
777
โอ้ตองเจ็ดไม่เยอะ
3ขีด
3ขีด
โอ้ยถือว่าเยอะนะ
อู้แต่พี่เนทโลหนึ่งโคตรเยอะ
บอย 6 ขีด7 ขีด7 ขีด บอยผมโลหนึ่ง
โลนึง
โลหนึ่งเป๊ะกอล์ฟ7 ขีด
อันนี้ไม่ได้ขี้นะแค่เยี่ยวอย่างเดียวนะ
ลองดู
เยี่ยวอย่างเดียวน้ำเยอะแน่
1 2 7 ขีด7 ขีดเหมือนกันเอ็ม
ผมน่าจะเท่าเดิมผมยังไม่ได้ทำอะไร
ถ้างั้นไม่ต้องไม่ได้ใช่ไหมไม่ต้องเฮ้ยนั่นแหละโลหนึ่ง7 ขีด7 ขีดสุดยอด
ขี้แค่เยี่ยว ขี้แค่เยี่ยวนะ ถ้าขี้จะ